มาดูเด็กชอบกินข้าวนะคะ เด็กอะไรไม่รู้
มันนะ
ชอบกินข้าว <laughs> ดูหน้า
เศร้ามาก
เมื่อวานไปฉีดยาตัวร้อนคืนเดียวเท่านั้นแหละคนเนี้ย ไม่ร้อนเกิน2 คืนหรอก ไปถึงโรงพยาบาลก็เดินซ่าอย่างเดียว เดินเข้าทุกห้อง พยาบาลคนไหนไม่สนใจเดินไปหาเขาหมด พ่อแม่ต้องจับไว้นะครับเพราะยุคโควิดต้องอยู่ไกลๆกัน อย่าไปใกล้เนาะแต่ถ้าไม่มีโควิดคงจะไปจับทุกคนอ่ะ
แม่พาออกข้างนอกใช่ไหมมันก็จะไปแผนกอื่นด้วยนะ
เข้ามาทุกห้อง
<laughs> เข้าทุกห้อง
โอ้คนนี้แม่
แล้วปกติชอบให้แม่อุ้มใช่ไหมวันนี้จะเดินเนี่ยอยากจะลงเดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียว อยากจะไปอย่างเดียวดูสภาพนะครับดูสภาพ คุณพ่อจะแพนออกมาให้ดู
<laughs> นี่คือส่วนน้อยนะพ่อต้องให้ดูข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยโอ้โหสภาพนี่คือสภาพ พี่ปิณมีคนชอบทานข้าวสะอาดสะอาดสะอ้านค่ะ
สะอาดมาก
สะอาดสะอ้านค่ะ
ปิณกินคลีน
กินคลีนค่ะ ปัดคลีนตกพื้นหมดเลยค่ะ ข้าวก็จะมีเป็นข้าวพระนะครับก็คือมีทั้งแซลมอน
จ้า
มีทั้งข้าว
กินส้ม
และมีทั้งส้มเป็นข้าวผ่านบาทพระ
อันนี้ข้าวตุ๋นข้าวตุ๋นใส่ผักของแม่
นะครับ นี่ข้าวตุ๋น แม่แป๊บนึง
มีข้าวเล็กน้อย
มันยังไม่ซูม แม่ดูได้หนึ่ง
ปิณจะเอาของแม่
นะ
อ่ะแม่ให้อ่ะเอาไหมคะ อันนี้ข้าวตุ๋นเบื่อแล้วไม่อยากเอาข้าวตุ๋นอ่ะเอาช้อนเอาช้อน
เบื่อแล้วค่ะ อยากกินอะไรที่แบบแปลกๆข้าวตุ๋นคุณแม่นี่
เบื่อแล้วกินมาห้ลายเดือนแล้ว
เบื่อแล วนะคะ อยากกินข้าวเม็ดอยากกินแซลมอนเป็นชิ้นๆแล้วค่ะตอนเนี้ยนะครับ ตามวัยเขาเรื่อยเนาะ โอ้โห ครับ
จกข้าวเหนียวก็เป็นแล้วนะ
เด็กคนนี้นี่ สุดยอด
นั่นแหละ
วันนี้ให้ดูหน้าจ้อๆชัดๆ
เอาไม่ให้ดูนะค่ะเลย
<laughs> ให้ดูชัดๆไม่เอา
แซลมอนลูกแซลมอนลูกแซลมอนค่ะ คำสุดท้าย
หนูไม่เอาแล้วคำสุดท้าย โอ้โหโช่ว์ก่อนคำสุดท้ายโชว์ก่อนอ่ะ
นี นี่คือไม่กิน
ไม่กินครับ เอาน้ำค่ะน้ำ วับเข้าไป
สดชื่นไหมคะ
สดชื่นค่ะ
อีกน้ำอีกคำหนึ่งลูก
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะ อาบน้ำอาบท่านะครับตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่23องศาโอ้ใช้ได้แต่ก็ ไม่ค่อยหนาวแล้วไม่ค่อยหนาวแล้ว
อาบอุ่นๆอาบอุ่นๆเนาะลูกนะ
อาบอุ่นๆเนาะ
อ๋อไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วค่ะแม่ค่ะไม่เอาแล้วค่ะ
อ่ะแม่วางไว้ตรงนี้นะอยากกินกินเองนะ
โอเค จบคลิปก่อนนะคะพี่ปิณไปทานข้าวก่อนนะคะ
ทั้งเล่นทั้งกิน
ไม่ใช่ไปทานข้าวไปอาบน้ำก่อนนะคะ นี่นะครับมือน้อยๆก็จะแบบ ทำเล่นขายของไปนะครับผม
<laughs> เล่นของเฮียน้อย
ของเช่นน้อยไป เล่นเข้าไปเล่นเข้าไป ปิณ บ๊ายบายลูก
ยายตกใจเมื่อคืนยายบอกทำไมมันสกปรกขนาดนั้น
ปิณบ๊ายบายกันลูก
ปิณจะกินค่ะอ่ะกินเลยลูกหยิบกินเลยค่ะหยิบกินยังไงลูก หยิบกินยังไงคะน้องปิณหยิบกินเองได้ไหมคะอู้อู้อู้
สนุกเขาละ สนุกเขาละ
อ่ะเล่นแล้วก็กินด้วยลูก น้องต้องรู้จักคุณค่าของ
โอเค พี่ปิณบ๊ายบายค่ะ
กับข้าวนะลูกเด้อ
บ๊ายบายค่ะ <laughs> มีเสียงบ๊ายบายแล้วค่ะประมาณนิดนึง โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆค่ะ
อ่ะหยิบกินเองลูก
บ๊ายบา
เช็คกันบาย
ย